กราบสวัสดีผู้เล่นชาวอารีนาเบรกเอาทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมช่อง m i x เซอร์เวพาร์ทนะตอนนี้ผมได้สร้างช่อง YouTube ใหม่แล้วนะครับฝากทุกคนไปรับชมและติดตามกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นความหวังครั้งสุดท้ายของเพื่อนร่วมทีมนะครับก็ไปดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเอาของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยกลับได้หรือเปล่านะครับไปรับชมกันเลยหยาแล้วไม่ได้ปาแปดเศมาใช่นั่นพี่อุเดียีมได้ออกมา ไม่รู้ว่าจะเกิดน,นี่า้าสเกน A K ต้องเ,เ,เติมผ่านตัวเกมไหมเอ๊ะถ้าเติมร้านค้าผม,มเนี่ยจะกัจจัยครับที่ผมเติมแบบเติมผ่านตัวเกมสามสิบเก้าบาทขอบคุหลอดชาลองกองงม็มีสวยจัดเลยครับดูดิโค้งอังเท่ไปเปิดสองศูนยนึงไหมครับ จะลองเปิดไอ้แย่แสนขอได้ของแดงชิ้นแรกเริ่มซีซั่นนะพี่จัดไปหลังจากวันก่อนที่พี่พักได้ของแดงจากตู้เซฟห้องแปดแสนอันแรกนะครับอตอนนี้พี่พักเนี่ยได้ของแดงไม่หยุดเลยครับคนดูสงสัยเนี่ยดวงแกมาแล้วครับซีซั่นเนี้ยดีใจด้วยพี่ชายาโอมเที่ยงโอมเพียเพ่ยง อ่านี่ไงรู้แล้วมึงอยู่นี่เพื่อกลางทุ่งมันดักปะอะไรบิ่เ,เห็นไหมผมว่าอะไรอ๋อกี่ตัว,ตวเดี๋ยวตัวนึงเฮ้ย,วยขวามือผมมาวะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không ปลระเบิดพี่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 เบอร์เบอร์เบอร์ส so so yeah, okay. okay. ี่มันอยู่กำแพงกำแพงน้ำมึนนาบตายตายหนึ่ตายหนึ่ง o t hit shot หนึ่ตัวยังตัวใกลพี่บ้ามีกองันอหนโอเคโอเคยันไหนไหนบ้าไหน วิ <man> ่งเกกระสุนหมดอุ้ยเศษใหญ่เลยพี่ระวังระวังเฮียอวกาศเกระสุนหดกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดพี่เบอร์แปด้พี่พี่แปดระวังพี่มันไปชาร์จพี่นะมายมาสวยไหนึ่งพี่หนึ่งายหนึ่ง thấy ừ, cũng khen đen bất kỳ không mua tay một lôi à? Lôi bổng này nhìn tặng đây, Đó đây. Đó đây. Đó đây. ผมมองไม่เห็นว่ะพี่เฮ้ยปิู๊ซ้ำมึงกอดรักกันี่แสดงว่าด้านซ้ายมันอีกตี้แน่เลยใช่กูอขอโกงมีดก่อนก่อนกูนกตาย กระสุนพอวพอแล้วพี่ใส่แล้วผม่าตัดก่อนแล้วกันผมมีก่อนชอบมีสวยแล้วดูดีอ,อัวแจัดแล้วพี่ทีแงจัดแะ้ยผมพูดพอแตง้ว่ <yeah. S 2> วเฮีวยวาวไหนอยู่เม่อีนะมาเลยไหนย

มือก็สั่นเหลือเกินว่ะพี่พี่ดูดิมือผมสั่นมากเก่งเก่งเก่งหมดแล้วหมดแล้วผมยิงไม่ได้พี่มันวิ่งกลับหรือเปล่าไม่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 มาไม่มาไม่เอานี่ใครพี่มาซ้ายของเพื่อนใช่ไหมใช่ไหมเป็นซ้ายตัวของเพื่อน ไม่ตายไหมวะหมโหนั mm. hmm. amed amed okay. ่นน่ะไม่โดนว่ะโดนไม้มันเอ๋มันไฟเป็นไมฟเป็นรูอยูโมโหพี่ดูนายจอดส่งเสียงแต่อย่าเสียงส่งใจ เอือกระสุนม,มันย้อยดิเดวี่วใช่ไปดูย้อนหน้าไอจ้าผมต้องขึ้นบ้านไม่ได้ไม่รู้อ่ะมี้เออยมาเป็นรูเลยมาเป็นรูอ่ะอะนักชิเดเออมีแกไปย้อนนี่โอ้มาดิมาวัดกระปูทักตังที่มา,ามันงใส่กอนแลหวทำเกทสายกาวก่อนแล้วกัน chiu chán. đang rồi không phải. giờ nỗi quá khứ มันหลอนหมดแล้วอ่ะมันเจออมิกเซเว่ดันมามั่งตายครับพี่เออถ้าป้กทำคลิปปัาก็ทำคลิปยาวๆหน่อยโอ้ยพี่เคยโดนเหมือนกันทำคลิปสั้นคนก็ดูนะแต่ว่าถ้าทราคลิปยาวคนก็แดกไอ้เวทมากกว่าอ่าแล้วแล้วมันจะไปบวกกับไอ้อะไรนะเอเวิรอสเบรย์อะไที่นั่เลยผมว่าผมผมเช็คดีกว่าว่ะ เวลาในการดูใช่ไหมพี่ถ้ายิงเยอะยิงดีนี่ก็ดูน้องอ่ะแต่ว่าาขวางก็จะตัดกิบกันแท่เของทันเหล่าทุกเมืองจบอยู่ไอ้คนจบข้าวเดี่ยวว่ะทุกเมันจบข้าเดี่ยวว่ะเราเรื่องจริงเรื่องจริงใช่ใช่ก็ได้ยิงกิบนะยินดูคนได้อาคาร์เะย์เพราะว่าเขาติดเราแล้วเขาก็ถือเอาต่อ กลัวเบื่อ่ไมไม่ไปตัดไม่เบื่อไม่เบื่อคนเรามันมีหลายบบหลายแต่ว่าเยอมากเราก็จะดูที่ยาวมากกว่าได้ดีได้แนะนำนะได้ครับพี่ขอบคุณครับตีเกมติสเมอพ์ลึกยาวต่อสามไเกินื้อง้าวของ โอ้เยเหี้ยอยู่นี่ดีกว่าอยู่ัะโอ้ยโอ้ยมึงนั่งกำแพงเลยว่าแล้วอะไรดำดำโอ้พี่มันเล้งยังนี่อยู่เลยพี่มันเด็ติดยิงฝั่งูลน โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนไปติดตามช่อง y o YouTube ใหม่ผมด้วยนะครับผมก็ตามรูปภาพนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกําลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย